สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
วันนี้ที่ผมได้มาอยู่ที่นี่อีกหนึ่งครั้งมันมีค่า มากกว่าครั้งที่ผมเคยมา ความคิดเปลี่ยนไปในสถานที่ที่ยังคงเดิม
ไม่น่าเชื่อค่ะว่าในหลวงนะคะ ทรงเห็นหัวมันที่อยู่บนตาชั่ง เห็นมีรากงอกออกมา แล้วท่านก็ทรงเกิดพระราชดำริขึ้นมาเลยว่า ขนาดหัวมันเนี้ย ไม่มีน้ำมาหล่อเลี้ยง ไม่มีดินนะคะ ก็ยังสามารถเติบโตได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถพัฒนาพื้นที่ที่แห้งแล้งได้
สถานที่ที่มีเรื่องราวและเป็นโบราณสถานที่สำคัญมากองค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้าในรัชกาลที่ 6 ครับ พระองค์ท่าน เคยประทับอยู่ที่นี่และเป็นผู้สร้างที่นี่ขึ้นมา พระตุ่มสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่หนึ่งท่านนะครับของพระราชนิเวศมฤคทายวันนะครับพระตุ่มครับ ในส่วนที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยอยากจะถามพระตุ่มว่าเป็นส่วนไหนของพระราชนิเวศมฤคทายวัน
ค่ะ ด้านนี้นะคะอยู่ทางทิศเหนือมีชื่อเรียกว่าหมู่ที่นั่งสโมสรเสวกามาศ
ครับ
หรือโรงละคร
ข้างหลังของเราเนี่ยเป็นโรงละคร
ถูกต้องค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงครับ
ค่ะพระราชินีเวศมฤคทายวันแห่งนี้นะคะ อย่างที่ทราบว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงร่างแบบเองก่อน ด้วยฝีพระหัตถ์ของพระองค์ท่านเองนะคะ
ครับ
พระองค์ท่านโปรดเกล้าให้ร่างแบบแล้วก็โปรดให้ก่อสร้างนะคะ ซึ่งเป็นองค์พระที่นั่งที่สร้างด้วยไม้สักทองทั้งหลังนะคะ องค์พระที่นั่งโล่งโปร่งลมพัดผ่านสะดวก นะคะสโมสรเสวกามาศหรือท้องพระโรงที่ฉันเรียนไปเมื่อสักครู่ก็คือพระอยู่หัวรัชกาลที่ 6 นั้นจะใช้สำหรับว่าราชการในช่วงเวลากลางวันค่ะ ส่วนกลางคืนจะใช้ซ้อมละคร นะคะ หรือบางโอกาสนะคะบ่ายๆหากไม่โปรดที่จะเสด็จลงสรงน้ำทะเลนะคะในช่วง
ครับ
5 โมงเย็น ก็จะเสด็จมาทรงแบดมินตันพร้อมกับข้าราชบริพารฝ่ายหน้าหรือบุรุษที่ท้องพระโรงแห่งนี้ค่ะ
ตรงนี้
ค่ะ
ใช่ไหมครับอีกส่วนหนึ่งครับที่ป้าตุ๋มจะพาผมไป
ใช่ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราพาไปเยี่ยมชม
ดู
ส่วนที่ประทับฝ่ายหน้าหรือมีชื่อเรียกว่าหมู่พินั่งสมุทรพิมาน
ครับ ครับ
ซึ่งจะเป็นส่วนที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่ 6 ค่ะ
เดี๋ยว
เรียนเชิญค่ะ
ป้าตุ๋ม
ส่วนนี้คือส่วนที่ประทับของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่ 6 ค่ะ
นี่คือที่ประทับของพระองค์
ถูกต้องค่ะ
ในยุคสมัยนั้น
ในสมัยนั้น
ใช่ไหมครับบริเวณไหนนะครับมัน
สี่ห้องนี้ค่ะ
สีห้องนี้ใช่ไหมฮะ
ห้องแรกที่เปิดพระแกกว้างก็คือห้องส่งนะคะ
ครับ
ถัดมาคือห้องเปลี่ยนฉลองพระองค์
ครับ
ห้องกลางคือห้องพระบรรทมค่ะ
ครับ
ส่วนริมสุดนี้คือห้องทรงพระอักษรหรือห้องทรงงาน
โอ้บรรยากาศดีมาก
ค่ะ
คือพระองค์ท่านก็สามารถ ทอดพระเนตร
ค่ะ
ทะเล
ทะเลค่ะ
ระหว่างทรงงานไปด้วย
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับก็จะเห็นเป็นเก้าอี้ตรงนี้แล้วก็จะมีเป็นโต๊ะ
ค่ะ
ทรงงานของพระองค์ท่าน
โต๊ะทรงงานค่ะ
ใช่ไหมครับนี่เป็นที่ประทับ
ค่ะ
ของล้นเกล้า
พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กับฝ่ายหน้า
เขาเรียกว่าฝ่ายหน้า
ฝ่ายหน้าก็คือบุรุษทั้งหมด
บุรุษทั้งหมด
ค่ะ
ใช่ไหมครับตรงนี้มีชื่อเรียกไหมครับ
ค่ะ มีชื่อเรียกว่าหมู่พินั่งสมุทรพิมาน
ครับมีความหมายว่าอะไรบ้าง
นะคะ ก็แปลว่าที่ประทับของพระนารายณ์ในเกษียรสมุทร ค่ะ
มีที่มาที่ไป
มาที่ไป
ใช่ไหมครับ
ตรงข้ามกับส่วนที่ประทับก็จะประกอบไปด้วยหอเสวยฝ่ายหน้า
ครับ ครับ
ค่ะสำหรับทรงเสวยพระยาหารมื้อค่ำแบบตะวันตก
อืม
นะคะ 3 ทุ่มค่ะจะทรงแต่งองค์ด้วยสูททักซิโดและไวท์ไท
ครับ
ค่ะแล้วก็โปรดให้ตั้งพระเก้าอี้จำนวน 12 องค์
ครับ
นะคะใช้ฉลองพระหัตถ์มีดและช้อนส้อม
ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นเมื่อแต่งองค์ประทับพระเก้าอี้ เครื่องต้นก็จึงเป็นแบบสากลค่ะ
ครับ
ก็จึงประกอบไปด้วยชุดออเดิร์ฟชุดเนื้อชุดปลาน้ำชากาแฟรวมทั้งซุปและไวน์แบบตะวันตกค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับก็จะเป็นเหมือนออเดิร์ฟ main course แล้วก็มี
ค่ะ
dessert ตาม
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับก็เป็นแบบตะวันตก ส่วนที่ยื่นออกไปตรงทะเลตรงนี้ครับเขาเรียกว่าอะไรฮะ
ค่ะด้านนี้ถูกเรียกว่าศาลาลงสงฝ่ายหน้า
ครับ
สำหรับลงส่งน้ำทะเลหรือลงเล่นน้ำทะเลของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 กับข้าราชบริพารฝ่ายหน้า
อืมตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะกล่าวกันว่า 5 โมงเย็นจะเสด็จลงส่งน้ำทะเลพระองค์ท่านก็แต่งองค์ด้วยผู้ภาษาสีชาติ
ครับ ครับ
ค่ะสีชาติก็คือสีแดงนะคะ
อ่าฮะ
มีเป็นเสื้อกุยเฮงแบบผูกเชือก
ครับ
พระสนับเพลา3ส่วนสีแดงอีกเช่นกันมีทหารมหาดเล็กค่ะ จำนวน 3 ชั้นชั้นละ30 นายลงไปจับมือและหันหลังชนกันล้อมรอบพระวรกาย
3 ชั้น
3 ชั้นค่ะ1ค่ะเพื่ออารักขา
ครับ
นะคะ2เพื่อกันแมงกระพรุนและสัตว์ร้ายไม่เข้าใกล้พระวรกายของพระเจ้าอยู่หัวเมื่อเสด็จลงสรงน้ำทะเลอีกอย่างหนึ่งขออนุญาตเสริมนะคะด้านเหนือหลังคาของศาลาลงสงฝ่ายหน้านะคะจะมีเสาไม้กากบาทอยู่นะคะจะเป็นสัญญาณสำหรับชักรอกโคมไฟขึ้นสู่ยอดเสา นะคะคือเมื่อพระเจ้าอยู่หัวนั้นโปรดให้ชักโคมเหลืองขึ้น
ครับ
สีเหลืองคือสัญญาณว่าสามารถเข้าเฝ้าหรือเข้ามาในเขตพระฐานรั้ววังได้
อ๋อตรงนี้นี่เองที่บอกใช่ไหมครับ
แต่เมื่อใดนำโคมเหลืองลงชักโคมสีเขียวขึ้น
ครับ
สีเขียวนั้นคือสัญญาณว่าไม่สามารถเข้าเฝ้าหรือไม่ต้องพระประสงค์ให้เข้ามาในเขตพระฐานรั้ววังนะคะ
ครับ
สนับสนุนโดยเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 5 เดือนจากธนาคารออมสินโทร 1115